สวัสดีครับผมนาย NotyNote StarCraft สอง นะครับ หรือซุนวู NotyNote นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ Build Order อี พี ห้า กันอีกครั้งนะครับ ก็ได้คุณ GviewToONaC มาโชว์ Build Order ของ Protoss ให้เราดูกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณ ToONaC ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผม GviewToONaC ครับ
โอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับวันนี้ไม่ได้เจอกันนานทักทายเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่าครับ
อ่าครับ เราก็ไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วนะครับ ก็ NotyNote หันไปซบคนอื่น ผมก็เหงาคนเดียวเลย
อ๋อพูดถึง
ไม่มีใครมาคุยด้วย
พูดถึงเรื่องนี้แล้วผมมีอะไรจะถามก่อนก่อนที่เราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะผมอยากถามว่า
ได้ครับ
เสียงผมตอนที่ไม่เป็นหวัดกับเป็นหวัดเนี่ยอันไหนเซ็กซี่กว่าครับ
เอ่อ ผมบอกไม่ได้นะครับ
<laughs>
ผมเป็นผู้ชาย <laughs> บอกไปนี่แย่แล้วครับ ตอบได้ก็แย่แล้ว
เอาล่ะฮะโอเควันนี้คุณToONaCจะเอาอะไรมาให้พวกเราดูกันครับผม
เอ่อ ตั้ง ตั้งใจครับ ตั้งใจว่าจะเอา ดี ที Rush มาให้ดูกัน เล่น Dark Templar นั่นเอง
Dark Templar Rush นะครับวันนี้ก็จะเจอกับ Zerg ก็คือพี่
ใช่แล้ว
Onion ของเรานั่นเองนะครับอืมก็น่าสนใจจริงๆนะครับพี่ Onion ก็ต้องขอขอบคุณพี่ Onion ด้วยที่มาเล่น Zerg ให้เราในวันนี้นะฮะก็ ดี ที Rush เนี่ยมีอะไรบ้างครับก็ go on เลยครับคุณToONaC
อ่า ก็ลง pylon ที่ เก้า ครับ เอาไว้ wall ครับ ตามปกติ แล้วก็ส่ง probe ไป scout ทันที หลังจากนั้นเราก็ลง gateway ที่ สิบสอง ครับ supply สิบสอง แล้วก็ลง gateway แล้วเราก็ดูว่า Zerg เขาเล่นอะไรบ้าง ถ้าเขาไม่เล่น rush ใส่เรา แล้วก็เอ่อพอจะเล่น Dark Templar ได้ เพราะถ้าเขา rush เราเนี่ย เราก็ต้องไปลง cannon cannon อะไรเงี้ยครับ อืม ตามนั้นแหละ
ก็ต้องดูว่าเขาจะ rush หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดเขา rush ขึ้นมาทำก็ต้องลง cannon ไว้ก่อนแล้วค่อยออก Dark Templar ทีหลังหรือว่าควรจะเปลี่ยนไป build อื่นเลยดีกว่าครับ
ก็ต้อง defend ให้อยู่ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ต้องดูว่า เอ๊ะ เขาจะ rush มาแค่พอว่า push เฉยๆไหม หรือว่าเขาจะ all in มาเลยอะไรเงี้ย อ่าเราก็ต้องสังเกตไป
ก็ก็ก่อนอื่นต้อง ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดได้ยิน NotyNote หายใจแรงนี่ NotyNote ไม่ได้ทำกระทำชำเราอะไรกับตัวเองอยู่นะฮะก็ไม่สบายนะฮะหายใจไม่ค่อยได้นะ
อ้าวเหรอนึกว่า
<laughs>
นึกว่าส่วนตัวเป็นคนที่หายใจเบาๆแล้วก็ชอบหื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอีกนะ
เออไม่ใช่
ก็กดก็จบรูปไลท์
<laughs> ก็พอดีเป็นหวัดไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยโอ้ยไม่ไหวฮะโอเคกลับมาที่เกมดีกว่าก็เห็นได้ว่ามีการออก Assimilator สองอันนะครับแสดงว่าเราต้องการแก๊สเยอะมากเลยอย่างนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
ทางถ้าคู่ต่อสู้เห็นเนี่ยคู่ต่อสู้เขาอาจจะคิดว่าเราจะไปออกทางด้านพวกวอยเลหรือว่าอาจจะเป็นพวก Immortal ก็ได้นะฮะแต่ว่ามันเป็นจุดดีของ build นี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงครับ
ก็ ก็ ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าการออก เอ่อ Assimilator สองอันเนี่ย Opponent เนี่ยเขาจะมาดูว่าเอ๊ะเราจะทำอะไร แล้วเขาก็จะส่งโดรนอย่างนี้ครับมาดูเรื่อยๆ เราก็จะเอ่อคู่ต่อสู้จะดูว่าเราจะออก unit อะไรที่ตัวที่สองของการสร้างครับ เนี่ยครับคือจะเห็นว่าผมออก
อ๋อ
sentry เนี่ยอาจจะเป็นการหลอกเขาว่าเออเราจะเล่นสาม gate expand นะอะไรอย่างเงี้ยมันหลอกได้ครับตรงนี้
อ๋ออันนี้ก็ต้องดูกันไป่ใช่ไหมฮะ
ใช
นี่ก็มีการเอา Zealot มากันไว้แล้ว
ใช่ครับ ครับ
ก็เขาก็เสียโดรนไปหนึ่งตัว
อ่าเราก็
โอเคครับ โทษทีครับ เชิญครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะทำการลง เขาเรียกว่าอะไร นะ
Twilight Council
Twilight Council อ่าทันที ให้มันห่างไกลหน่อยก็
ที่ supply ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ทันทีที่ gate เอ่อ Cybernetic Core เสร็จเลยก็ได้ครับ วางให้ไกลๆ Overlord ไว้ก่อน
อ๋อ ก็ต้องดูว่า Overlord เขาอยู่ตรง่ไหนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ครับ
นี่รู้สึกจะเห็นว่าเอา warp gate ออกมาใช่ไหมครับผมที่กำลังสร้างอยู่ เพราะถ้าผมไม่เห็นเพราะผมไม่ได้เปิด Production Tab ดูนะฮะ
อ๋อใช่ครับเนี่ยผมก็ลง warp gate research ตามปกติเลยครับ แล้วเราก็อาจจะสร้าง gate ไว้สักสองอัน หลอกให้เขาเห็นว่าเออเราจะเล่นสาม gate นะ อะไรอย่างนี้
อ๋อ
เห็นชัดๆเห็นชัดๆไปเลย
แต่ไม่แน่เขาก็อาจจะแบบ เขาคงจะคาดไม่ถึงว่าจะมีคนเล่น Dark Shrine อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่เขาอาจจะคาดไม่ถึงว่าเออเราจะเล่น Dark Templar หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เพราะ Dark Templar นี่ก็ออกมาจาก warp gate เหมือนกันก็ warp in เข้ามาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โอ้นี่ก็เลือกที่จะไปวาง
ใช่
เมื่อกี้เห็นมีลังเลว่าจะวางตรงไหนดี ถ้าเกิดไปวางข้างหลังนี่
กลัวกลัว
Overlord ก็อาจจะเข้าไปข้างหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
นี่กลัวว่าเขาจะวิ่งมาข้างหลังนี้อ่าใช่กลัวเขาจะเห็นเราวางตรงกลางไปเลยดีกว่า
แล้วจุดดีของเอ่อ Build Order นี้มีอะไรบ้างครับผม
จุดดีเหรอครับก็ harass ได้ง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใช้สำเร็จ harass ถือว่าปิดเกมได้เลยอ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จริงๆอ่ะเราก็ปิดเกมทันที
เพราะ Dark Templar นี่เป็น unit ที่ไม่ค่อยเห็นใครไล่ เอ้ยใคร <laughs> ไม่ใช่ไล่สิ ใครเล่นจริงๆนะฮะ
ใครเล่น
โอ้มีการเอา Overlord มาหลังฐาน
วิข้างบนข้างบนข้างบนมาแล้วข้างบนมาแล้ว เราต้องรีบไปจัดการครับ อย่าให้เขาเข้ามาลึก
เขาอาจจะเห็นก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องรีบไปครับ เขาเข้ามาแล้ว
โอ้โห
แล้ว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 
คงจะไม่ได้แล้วครับ คงจะเห็นแล้วครับงานนี้
แล้วแล้ว เห็นแล้วก็ต้องลุยต่อครับว่าเราถอยหลังไม่ได้แล้ว
อ๋อเรามาบิวนี้แล้ว
ตั้งตั้งใจจะมาโชว์ ว่าเห็นแล้วทำไงดีวะ
ทางฝั่งเซิร์ฟก็รู้แล้วครับว่ามาแล้วนะฮะ
เต็มตัว expand ครับ
ถ้าเกิดเจอเห็นอย่างนี้เนี่ย
ฮารุแล้วก็ expand
เราทำไงครับ เรามีข้อคิดอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าครับ
เรา expand ได้ครับ หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้นะ ตอนนี้จะเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปเลย แต่ผมก็มาทางนี้แล้วก็มาให้สุดแล้วกัน
อ๋อนี่ก็จะเป็น
อยากจะลองดูว่าจะสำเร็จไหม
Build Order ที่จะโชว์เพื่อนๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
จุดเสียของ Build Order นี่อย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือ ถ้าเขาเห็นก็คือหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้าเขาเห็นก่อนที่เราจะเอา Dark Templar เข้าไปหาเขา ก็คือ
ใช่โอกาสโอกาสแพ้มีสูงเลยครับ ถ้าอย่างนี้โอกาสแพ้เยอะมาก
ถ้าแพ้กัน
เพราะเขาจะเห็นแล้วแล้วเราเสียเวลา tech ไปนานมาก
อ๋อ อันนี้เราก็ไม่มี unit ด้วยใช่ไหมครับ โอ้โห มาเล่น Roach นี่เองนะฮะ แต่ Dark Templar เราก็เสร็จแล้วเขาอาจจะไม่ได้ดูก็ได้อะไรอย่างงี้ก็หรือเปล่าก็ต้องดูกันนะฮะ แต่ Roach จำนวนขนาดนี้แล้วเรามีแต่ Dark Templar แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาบุกมาเราถอยก็ได้ครับ วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นบ้านก็ได้
อ๋อนี่คงจะมาแล้วล่ะครับ Roach จำนวนมากเลยนะฮะ
แล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งขึ้นบ้านครับ ยกเลิก ยกเลิกแล้ววิ่งขึ้นบ้านก็ได้ครับ เอากลางวืดอีก
ต้องพยายามกันบ้าน
อุ้ยเห็นว่านี่เขานี่เขายังไม่เห็นนะครับเนี่ยเพิ่งสร้าง Evolution Chamber เอง
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขา มา scout แต่ว่าเขาไม่ได้ดูว่าอ่ะไม่ได้ดูในจุดนั้นอ่า
เออลืมดู
scout ไว้เฉยๆอะไรอย่างงี้
ลืมดูว่าเราสร้าง
เพราะว่ามันก็จะมันกลับมาดูอีกทีมันก็จะเป็นแค่ก้อนกลมๆนะฮะโอ้โหนี่ก็จี
โอ้โหจีจีเลยครับ
จีได้เลยนะฮะ เพราะว่าเจอ Dark Templar อย่างนี้
ใช่เพราะเขาไม่ได้ดู อืม นี่ก็เป็นข้อดีครับ
โอเคครับโอเคครับเรามาพูดกันถึง build นี้กันหน่อยดีกว่าก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะ build นี้มีข้อดีข้อเสียยังไงแบบละเอียดละเอียดครับคุณ ToONaC ครับ
ข้อดีก็เห็นได้ชัดว่าถ้าหากว่าเราทำสำเร็จคือเขาไม่รู้แล้วเราก็เล่น rush ได้ มันจะออกมาตัวแรกประมาณนาทีที่ เจ็ด กว่าๆครับ ซึ่งจังหวะนี้ ถ้า Zerg เห็นว่าเรา expand เส้นเราหลอกเขาสำเร็จว่าเราออก sentry ปุ๊บอ่าเราจะลงสาม gate expand นะ เขาก็จะอ๋อโอเค สามารถ scout เขาสามารถปั๊มโดรนอย่างเดียวได้ เขาก็จะปั๊มแต่โดรนโดรนโดรนโดยที่ไม่ tech อะไรเลยทำให้เราสามารถปิดเกมได้อย่างรวดเร็วครับ อย่างที่เห็นว่า เก้า นาทีก็จบแล้วสู้ Zerg
แล้วข้อเสียล่ะครับ
แต่ ข้อเสีย ก็คือว่าจะเห็นว่า unit ผมน้อยมากตะกี้ไม่มี unit อะไรเลย unit สู้อะไรเขาไม่ได้ ถ้าเกิดว่า เราเล่นออเดอร์นี้แล้วกำลังทหารเราไม่เพียงพอที่จะ defend โดนเขา rush โดนเขาบุกด้วยเอ่อ roach all in หรือว่าสอง base แล้วก็ลงแต่ zergling roach baneling แล้วก็จะ defend ไม่อยู่ครับ ก็จะแตก
ก็เป็น
อ่า
จุดข้อเสียอีกอันหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะถ้าเขาบุกมาเนี่ยเราก็อาจจะแพ้เอาง่ายๆเหมือนกันใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่จะเอา Build Order นี้ไปใช้กันบ้างหรือเปล่าครับผม
มีฝากอยู่ข้อเดียวเลยครับ คือ timing เนี่ย แล้วก็การวางเอ่อ Dark Shrine เนี่ยต้องหาจุดให้ดีคือต้องให้รู้ว่า Zerg เขาอยู่มุมไหนของแผนที่ให้เราวางฝั่งตรงข้ามเลยคือให้สุดอย่าให้เขามาเจอเราให้ได้ พยายามอย่าให้เขาเห็น Dark Shrine ครับ แล้วก็ timing เวลา attack คือเวลาเราเอา Dark Templar ไปบุกเนี่ย พยายามให้ Dark Templar แยกจากกันอย่าให้อยู่กระจุกไปรวมตัวกันครับเท่านี้แหละ
โอเคครับยังไงกับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณ GviewToONaC มากนะครับสำหรับ Build Order ดีๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยเรากลับมาเจอกับคุณ GviewToONaC ใหม่แล้วกันนะฮะผมไม่ถามเลยนะฮะว่าจะกลับมาหรือเปล่าผมบังคับเลยนะฮะ โอเคครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ
<laughs> ได้ได้
ทุกเอ่อต้องขอขอบคุณคุณ GviewToONaC อีกครั้งนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณ Onion ด้วยที่มาเล่น Zerg ให้เราในวันนี้ครับแล้วต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ชมมาจนจบวิดีโอนี้นะฮะกับผมนาย NotyNote Starcraft สองหรือซุนวู NotyNote อยู่กับคุณ GviewToONaC นะครับต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ